ผืนป่าที่เหลืออยู่ของประเทศกลายเป็นข้อถกเถียงของแวดวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ว่าแท้จริงแล้วผืนป่าที่เหลืออยู่คือเท่าไหร่กันแน่ โดยตามนโยบายการป่าไม้แห่งชาติกำหนดให้มีพื้นที่ป่าไม้ทั่วประเทศอย่างน้อยในอัตราร้อยละสี่สิบของพื้นที่ประเทศ เพื่อประโยชน์สองประการดังนี้ หนึ่ง ป่าเพื่อการอนุรักษ์กำหนดไว้เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดินน้ำพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่หายากและป้องกันภัยธรรมชาติอันเกิดจากน้ำท่วมและการพังทลายของดิน ตลอดทั้งเพื่อประโยชน์ในการศึกษาวิจัยของประชาชนในอัตราร้อยละยี่สิบห้าของพื้นที่ทั้งประเทศ สอง ป่าเพื่อเศรษฐกิจ กำหนดไว้เพื่อการผลิตไม้เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจในอัตราร้อยละสิบห้าของพื้นที่ทั้งประเทศ ซึ่งถ้าดูเฉพาะพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่มีอยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั่วประเทศ หรือจำนวน หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ด ล้านไร่ ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ อุทยานแห่งชาติ สามสิบสี่ ล้านไร่ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ยี่สิบสาม ล้านไร่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า สี่ ล้านไร่ วนอุทยานแห่งชาติ เจ็ดแสน ไร่ และยังมีพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์อีก สี่สิบแปด แห่ง รวมพื้นที่ สิบสอง ล้านไร่ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารเพื่อเตรียมการอนุรักษ์อีกประมาณ สามสิบสอง ล้านไร่
ไอ้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการสูญเสียป่าไม้เนี่ย มันจะได้รับเท่ากันหมดไม่ว่าคนรวยหรือคนจนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนมีส่วนที่จะช่วยกันดูแลนะครับนอกจากท่านไม่ทำลายแล้วถ้าท่านจะช่วยกันปลูกคนละต้น นะครับก็จะสามารถจะฟื้นพื้นที่สีเขียวขึ้นมาได้นะครับ
จากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพียงแค่ห้าเดือนที่ผ่านมาพบว่ามีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายโดนบุกรุกและแผ้วถางไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไร่ นั่นหมายความว่าพื้นที่ป่าไม้ไทยเหลือไม่ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั้งประเทศซึ่งทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องยอมรับและเห็นร่วมกันว่า พื้นที่ป่าไม้ของไทยเหลือน้อยเต็มที